เอาสไปเดอร์แมนมาทางนี้นะครับสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเชิญครับขอเชิญสไปเดอร์แมนสักครู่ครับ ยกมือได้นะครับตอนนี้นะครับนักแสดงเราพร้อมถ่ายรูปกันทุกคนนะครับ เราพร้อมขอถ่ายรูปกันแล้วนะครับเชิญเลยนะครับ ท่านใดสนใจขอถ่ายรูปได้เลย ถ่ายได้เลยนะครับถ่ายกันเลย นักแสดงเราลงมาให้ถ่ายรูปนะครับเชิญได้เลยนะครับตามอัธยาศัยเลยนะครับ